ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาก็มองสังคม ตั้งแต่ระดับเด็กวัยรุ่น จนถึงอะไรฮะพ่อค้านักธุรกิจ กลุ่มผู้มีอิทธิพลจนถึงภาคการเมือง แล้วก็เกิดความรู้สึกว่า อยากจะให้เป็นข้อเตือนใจว่าอย่าทำ อย่าไปทำทุกกลุ่มอย่าไปทำ อย่าทำคืออะไรอย่ากล้าจนกร้าว อย่าห้าวจนหาม อย่าเบ่งจนบุ่มบาม อย่าตามจนโง่ อย่ากล้าจนกร้าวอะไรก็ตาม จะไปกล้าจนมันกล้าวร้าว ความก้าวร้าวที่เราเกิดจากความกล้านั้นมันมักจะบินแตกเป้งเสมอ จะกล้าอะไรก็แล้วแต่ต้องรู้จักตัวเองซะก่อน เหล็กกล้าก็จะดีบางขณะ แต่สุดท้ายมันก็บินเพ่ง มันต้องพอดีพอดี เพราะฉะนั้นอย่ากล้าจนกล้าว อย่าห้าวจนหาม ถูกลูกยุ นึกว่าตัวเองเป็นคนเก่งเกิดความห้าวหาญ ประกอบกับสันดานตนเอง ก็แสดงความเห่อหามออกมา แล้วคนเขามองยังไง มากไป เยอะไป เดี๋ยวก็อันตราย อย่าเบ่งจนบุ่มบามอย่าไปเบ่งว่านะตัวข้าใหญ่ ข้าแน่ ข้ามีอิทธิพล ข้าเป็นคนของคนนั้นคนนี้ และข้ามีคนมีบารมีหนุนหลัง จนทำอะไรบุ่มบาม นี่ห้าม สุดท้ายอย่าตามจนโง่ อย่าไปตามจนกระทั่งตนเองเป็นคนโง่ รู้ไหมที่ตามกันไปนั้นโง่อะไร โง่อะไรบ้าง ผู้ที่ตามจนโง่นะผู้ที่กล้าจนกล้าห้าวจนหามเบ่งจนบามตามจนโง่ก็เพราะว่า มีความเชื่ออยู่หลายประการเชื่อว่าเขาเป็นคนเด่น เชื่อว่าผู้ที่เราตามเป็นคนเด่นเชื่อว่าเขาเป็นคนดี เชื่อว่าเขามียศศักดิ์เพราะเขามียศศักดิ์เราต้องตามคนมียศศักดิ์ เชื่อว่ามีหลักการเพราะเขามีหลักการอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเราเลยโง่ไปเลยฮะ เชื่อว่ามีเงินมหาศาลเขาจะมาเลี้ยงดูเราได้สุดท้ายเชื่อว่าเขามีรากฐานทางสังคม เพราะเขามีรากฐานทางสังคมเราจึงกล้าตามเขา ทุกสิ่งทุกประการนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายมันจะเป็นอันตราย ต่อตัวเราเองกลุ่มของพวกเราซึ่งในกลุ่มของวัยรุ่นจะเป็นตัวอย่างที่ดี กลุ่มและพ่อค้าผู้มีอิทธิพลจนถึงกลุ่มนักการเมืองผู้ตามทางการเมืองหรือผู้นำทางการเมืองจงระวังยังคิดว่า อย่าทำ ทำไปแล้วเกิดความชอกช้ำระกำใจจะไม่มีใคร เห็นใจเรา